ทางรพสตเขาก็เหมือนชักชวนให้เราเข้าไป ในกระบวนการ EF นะคะ สรุปเราเข้าไปในกระบวนการเขาก็เปลี่ยนนะคะทำให้เขาเป็นเด็กที่ปกติ เขาเป็นเด็กช่างถามควบคุมอารมณ์ตัวเองได้ดีเขาจะชอบช่วยอย่างงานบ้านเอาฟางให้ตัดหญ้าให้มันเป็นการปลูกฝังที่ดีค่ะโตมาเชื่อว่าเขาก็จะเป็นเด็กดีแน่นอนอยู่ในสังคมได้ดีแน่นอน ที่เราเข้าไปมันเหมือนยากนะคะแต่เราพอเรานำกลับมาใช้เหมือนเขาล่าเริงเขาอยู่อยู่ได้ก็ไม่ยากค่ะไม่เกินความสามารถแม่ๆทุกคนแน่นอน